างตลาดอีกหนึ่งคันนะครับ กำลังขึ้นงานนะครับเร่งประกอบกันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดหน้า VR นะครับขอบหน้าเป็น17นะครับ ตัวนี้ใช้ปั๊มหน้านิชินนะครับ ขาคลิปเปอร์ตรงรุ่นนะครับ อันนี้รถเที่ยวเขาเล่นนะครับ อาร์มหลังจะเป็น KX 140ครับเป็นอาร์มแต่งครับ ชุดดุมก็จะเป็นโซนิกหน้าหลังนะครับอะไรใหม่ทุกชิ้นนะครับไปแบบนี้เลยนะครับ ดุมสเตอร์กลึง เรียบร้อยนะครับโซ่ตรงกับสเตอร์หน้าแน่นอนนะครับ เก็บงานทั้งคันนะครับงานสีแล้วก็อะไรทุกจุดนะครับ ตัวนี้เป็นดุมเป็นสีแก้วนะครับ ลูกค้าต้องการขอบสีน้ำเงินนะครับ จัดไปนะครับขอบหลังเป็น17ขอบหน้าก็17นะครับ แผงคอก็สีแดงแก้วนะครับ เดี๋ยว อันนี้เราทำตัวยึด ปิดแต่นะครับอันนี้ฐานนะครับ เดี๋ยวเราทำขาหาอีกทีนึง เดี๋ยว มาถ่ายให้ชม ตอนเสร็จสมบูรณ์นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงทั้งคันนะครับการเก็บงานที่ร้านนะครับ ครับสวัสดีครับ